1 2 3
หนึ่งสองสามโอเค
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาส่งมอบรถที่บางแสนมหานครเนาะก็เดี๋ยวคุณลูกค้ามารับมาส่งลูกค้าที่ไซต์งานลูกค้าเลยนะคะ ที่ store ลูกค้าเลยก็วันนี้เป็นรถบรรทุกติดเครนนะคะ เป็น 10 ล้อ ตัวนี้เป็น 10 ล้อ2เพลานะคะ 240 แรงเนาะเราก็มาดูกัน ตัวนี้ก็คือเราติดตั้ง GPS ให้ลูกค้าด้วยพร้อมจดทะเบียนนะคะ 10 ล้อเราต้องติดตั้ง GPS นะคะ มาดูกันนะคะ ตัวนี้เป็น10 ล้อ2เพลา เว้นเครนนะคะ ตัวนี้เว้นอยู่ที่ 90 เซนถึงเมตรหนึ่งกระบะลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ 6 เมตรครึ่ง แต่เราเว้นเครนแล้วเนี่ยมันจะเหลือ 5 เมตร 30 แต่เราต่อคัสซีให้ลูกค้า พร้อมแบบวิศวะจดทะเบียนผ่านนะคะ ก็คือให้ใช้งานได้กระบะยาว 6 เมตรเลย นะคะ ตัวนี้แผงทึบ 80 เซนเปิด 3 ด้าน 2 ตอนเลยนะคะ เครนนะคะ จะเป็นเครนตัว 5 ตัน 5 ท่อน 4 ชักนะคะ ยื่นยาวที่ประมาณ 12-13 เมตรนะคะ ตัวนี้ ก็ลูกค้าจะเป็นขาประจำของเราซื้อปีนึงก็เกือบ 10 คันเลยนะคะ ก็วันนี้มาส่งไกลเลยที่ชลบุรีนะคะ แล้วก็ส่งมอบให้ลูกค้าก็มาดูรถกันนะคะตัวนี้เห็นไหมแข็งแรงมากเลย อันนี้อู่เรานะคะทำทุกอย่างเลยก็คือทั้งต่อตัวกระบะแล้วก็เครนด้วยนะคะรับประกันตัวเครนรับประกัน1 ปี ตัวกระบะ1 ปี ตัวรถ5 ปีนะคะเดี๋ยวมาดูรอบกันเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์นี้นะคะสุรชัยเคนนะคะ 096-2391916 นะคะ ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวก็เราจะ ขอบคุณลูกค้านะคะ วันนี้ที่มารับรถกับเรา ก็เดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็จะมาส่งเหมือนเดิมนะคะเพราะซื้อกับเราทุกปีเลยนะคะ ปีนึงก็5 คัน 6 คันเลยนะคะก็ถ้าไงหนูขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่วันนี้นะคะ ให้ตู่ได้ รับใช้นะคะ แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะคะ